สวัสดีนะคะนักเรียนเป็นยังไงบ้าง2สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว สัปดาห์แรกพายงาม สัปดาห์ที่2เห่ พระบรรทมหรือเห่จับระบำส่วนวันนี้เราจะมาในสัปดาห์ที่3การอ่านเรามาฟังกันเลย อ่านตามคุณครูไปด้วยก็ได้นะจ๊ะ การทำมาหากินเป็นการสำคัญมากของคนเรา เป็นการที่คนควรจะต้องคิดต้องทำโดยละเอียดไม่ให้พลาดพลั้ง เพราะเป็นหลักแห่งการที่จะตั้งตัวตั้งวงตระกูล เป็นการที่ต้องทำด้วยความรู้ความฉลาดเหตุฉะนั้นทุกคนเกิดมาจึงควรต้องลงทุนลงแรงใช้เวลาเล่าเรียนศิลปะวิทยาในเวลาที่ยังมีอายุน้อยเพื่อให้ได้ความรู้ไว้เป็นทุนสำหรับทำมาหากินเมื่อมีอายุสมควรที่จะทำ จึงมีคำเตือนมาแต่โบราณว่า เมื่อน้อยให้เรียนวิชา ให้หาศิลป์เมื่อใหญ่ นักเรียนคะ นักเรียนลองอธิบายขยายความ ในวรรคที่ขีดเส้นใต้อย่างสมเหตุสมผล เมื่อน้อยให้เรียนวิชา ให้หาศิลป์เมื่อใหญ่ ไม่ยากอย่างที่คิดแล้วจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า